สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เจอกันค่ะ คลิปที่สิบห้าแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่สิบแปด และแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเก้าใช่ไหมคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ หน้าที่สิบแปดนะคะ คำสั่งมีอยู่ว่า ขีดเส้น ขีดเส้นใต้จำนวนที่สามารถใช้ค่าประมาณ พร้อมหาค่าประมาณที่เหมาะสมค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองห้าห้าแปด นะคะ มีการส่งออกไก่ค่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ตันนะคะ เราจะต้องมาประมาณตรงนี้ค่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม นะคะ ถ้าเป็นหลักแสน ถ้าเขาไม่ได้กำหนดมาให้ว่าเราจะประมาณหลักอะไร เราก็ต้องดูที่โจทย์ค่ะ โจทย์เป็น ห้าแสน ใช่ไหมคะ หลักสูงสุดก็คือหลักแสน เราก็ต้องประมาณเป็นหลักแสนค่ะ ถ้าจะประมาณหลักแสนนะคะ เราก็ต้องดูที่หลักหมื่น หลักหมื่นของเราเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเลขหนึ่งนะคะ ให้คงค่าหลักแสนไว้เหมือนเดิมค่ะ และเปลี่ยนหลักหมื่นนะคะ ไปจนถึงหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดค่ะ ข้อนี้จะมีค่าประมาณอยู่ที่ ห้าแสน ตันนะคะ เราไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ เกิดเหตุคลื่นยักษ์สึนามิเข้าถล่มชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย ทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า คน ห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า คนใช่ไหมคะ เป็นหลักพันมาให้เรา เราก็ต้องประมาณค่าหลักพันค่ะ ถ้าจะประมาณค่าหลักพัน เราก็ต้องดูที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยของเราเป็นเลขสาม ถ้าเป็นเลขสามนะคะ ให้เราคงค่าของหลักพันไว้เหมือนเดิมค่ะ และเปลี่ยนหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ เป็นเลขศูนย์ทั้งหมดค่ะ ข้อที่สองจะมีค่าประมาณอยู่ที่ ห้าพัน ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ในการประมูลหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ มีผู้ชนะการประมูลหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า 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 นะคะ ในราคา หกล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ในหนูข้อที่สามนะคะ เป็นหลักล้านไหมให้เรา เราก็ต้องประมาณหลักล้าน เพราะว่าถ้าเราจะประมาณหลักอื่นไม่ได้ค่ะ การนำไปใช้นะคะ โจทย์มีเท่าไหร่ หนูก็ต้องประมาณหลักนั้นค่ะ ข้อที่สามเราจะต้องประมาณหลักหลักล้าน เราก็ต้องดูที่หลักแสน หลักแสนของเราเป็นเลขศูนย์ ถ้าเป็นเลขศูนย์นะคะ ให้เราคงค่าหลักล้านไว้เหมือนเดิมค่ะ หลักล้านของเราเป็นเลขหก และเปลี่ยนหลักแสนนะคะ ไปจนถึงหลักหน่วย เป็นเลขศูนย์ทั้งหมดเลยค่ะ ข้อนี้จะมีอยู่ค่าประมาณ หกล้านบาทนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ การจัดงาน Thailand Best Local Products สุดยอดสินค้าหลากหลายทั่วไทยค่ะ หาหาได้ที่เดียว ที่ตลาดคลองพดุงกรุงเกษม มีผู้ชมงานตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม ไปจนถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ จำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบหก คนค่ะ และมีและมียอดขายสินค้านะคะ รวมกันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เราก็ต้องประมาณ สองจำนวนก็คือ สอง บรรทัดเลยนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องประมาณจำนวนคนค่ะ อันดับที่สองนะคะ เราจะต้องประมาณการขายสินค้านะคะ เรามาดูค่ะ จำนวนคนก็คือหลักแสนใช่ไหมคะ ประมาณหลักแสนก็ต้องดูที่หลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นของเราเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเลขหนึ่ง หนูให้คงค่าหลักแสนไว้เหมือนเดิมนะคะ และเปลี่ยนหลักหมื่นไปจนถึงหลักหน่วยนะคะ เป็นเลขศูนย์ค่ะ จะมีผู้ชมงานประมาณ สองแสน คนค่ะ ถ้าเราจะประมาณหลักร้อยล้านนะคะ หลักร้อยล้าน ก้อนตรงนี้ไม่ต้องไปเกี่ยวกับเขานะคะ เราก็ต้องดูที่เลขเก้าค่ะ เลขเก้าในหลักแสนใช่ไหมคะ ร้อยล้านกับหลักล้านมันก็อยู่ในก้อนเดียวกัน เราก็ต้องดูที่หลักแสนค่ะ หลักแสนของเราเป็นเลขเก้าใช่ไหมคะ เลขเก้าก็ต้องบวกอีกหนึ่งจำนวนค่ะ เราก็ต้องบวกสี่ บวกเข้ามาในจำนวนที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านค่ะ เพราะว่าเราบวกหนึ่งเข้ามาแล้วในเลขสี่ สี่บวกหนึ่งก็จะเป็นห้า ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ ค่าประมาณของข้อที่สี่นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏค่ะ อยู่ในตำบลพลวง อำเภอ เขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรีค่ะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่ารหัสไปรษณีย์ค่ะ สองสองสองหนึ่งศูนย์ นะคะ มีเนื้อที่ค่ะ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ไร่นะคะ นี่เราต้องประมาณอันนี้ และยอดเขาสูงที่สุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า เมตรค่ะ เราจะต้องประมาณ สองจำนวนค่ะ ก็คือประมาณเนื้อที่แล้วก็ประมาณความสูงของยอดเขานะคะ เราจะประมาณเนื้อที่นะคะ เนื้อที่จะมีค่าประมาณอยู่ที่ สามหมื่นหก สามหมื่นหกพัน ไร่ค่ะ และความสูงนะคะอยู่ที่ หนึ่งพัน เมตรค่ะ เราไปดูหน้าที่ สิบเก้า กันเลยค่ะ หน้าที่ สิบเก้า นะคะ ตามคำตอบนะคะ จะมีสินค้าทั้งหมด หก ชนิดค่ะ โทรศัพท์มือถือ เป็นหลักหมื่น โทรทัศน์ก็หลักหมื่น บ้านหลักสิบล้านนะคะ ตู้เย็นหลักหมื่น จักรยานหลักพันค่ะ และและจักรยานยนต์ค่ะหลักหมื่น เรามาดูเลยค่ะ โทรศัพท์มือถือนะคะ เขาจะให้เราค่าประมาณ ถ้าเราจะประมาณนะคะ หลักหมื่นเราก็ต้องดูที่หลักพัน หลักสิบล้านเราก็ต้องดูที่หลักหลักแสน หลักพันเราก็ต้องดูที่หลักร้อยนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งเลยค่ะ สิ่งของใดที่มากที่สุดคะ มากที่สุดของเราก็คือบ้าน ราคาประมาณ สิบล้านบาทนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหลักสิบล้านอย่างนี้เราก็ต้องดูที่หลักแสนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นคำว่าล้านเหมือนกัน เราก็เหมารวมไปเลยค่ะ แต่ว่าถ้าน้อยกว่าเราก็เปลี่ยนหลักมาเรื่อยๆ สิ่งของที่ราคาน้อยที่สุดคืออะไรคะ จักรยานค่ะ มีราคาประมาณ ห้าพัน บาทนะคะ เพราะว่าหลักร้อยของเราเป็นเลขเก้า เราก็ต้องบวกอีกหนึ่งจำนวนในหลักพันก็จะเป็นห้า แล้วก็เปลี่ยนหลักร้อยจนถึงหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดเลยค่ะ เรียงข้อที่สองนะคะ เรียงลำดับราคาโทรศัพท์มือถือตู้เย็น และโทรทัศน์จากมากไปน้อย มากที่สุดคือ ตู้เย็นนั่นเองก็คือ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ ค่าประมาณของตู้เย็นก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ ต่อไปก็คือโทรทัศน์นะคะ ค่าประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ค่ะ หนึ่งหมื่นหกพัน ค่ะ ต่อไปค่ะ โทรศัพท์มือถือ ค่าประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ เรามาดูข้อที่สามเลยค่ะ จักรยานยนต์มีราคาประมาณกี่เท่าของจักรยาน ค่าประมาณของจักรยานยนต์ก็คือ ห้าหมื่น ใช่ไหมคะ แล้วจักรยานล่ะคะ มีเท่าไหร่ ห้าพัน เราก็ต้องเอา ห้าพัน บวกไปกี่ครั้งถึงจะได้ ห้าหมื่น ก็ต้องบวกไปสิบครั้งค่ะ ถึงจะได้ ห้าหมื่น ข้อที่สี่ค่ะ ถ้าต้องการซื้อโทรศัพท์มือถือและจักรยานยนต์ ต้องใช้ค่าประมาณเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ จักรยานของเราคือ ห้าพัน ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกกับโทรศัพท์มือถือค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บวกกับ ห้าพัน ก็จะได้ สองหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ คลิปนี้นะคะ คุณครูไม่มีการบ้านให้ คุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่ให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ